อ้าวกระบะเก๋าๆสายหล่อครับคันนี้ Big M Cab ฝาแดงซะด้วยนะครับ ฝาแดงซะด้วยครับ จัดทรงอย่างดีรถสภาพดีมากนะครับรถดูจากอย่างในนี้ในรูปนะครับ ล้อแม็กทรงก็สวยจัดทรงอย่างดีแบบรถบ้าน สีนี่ไม่มั่นใจว่ายังสดใหม่ไหมนะครับ เพราะว่าที่สะท้อนมาในตัวรถก็ไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ผมว่าไม่ได้อยู่ในสถานภาพที่เลวร้ายนะ อาจจะต้องไปขัดนิดนึง แต่ดูที่เหลือสภาพดีทรงดีมากครับ ดูจัดทรงมา เพิ่งไปล้างมาหรือเปล่าเนี่ยแต่พื้นก็ไม่ได้เปียกนะ นะครับ สภาพดีเลย ไม่รู้ดูไม่ออกก็เป็นสีดำหรือสีเขียวเข้มๆรุ่นนี้มีสีเขียวเข้มอยู่ สงสัยจะเป็นสีดำครับ สีดำก็ดีนะ โอ้ได้หน้าโหนกแบบเทอราโน่นะครับ นี่ถ้าเจาะฝากระโปรงมาเป็นเทอราโน่เลยครับนะ นี่รุ่นนี้หน้านี้ตอนนั้นก็ขายดิบขายดีอยู่นะ แล้วแปลงเป็นหน้าเทอราโน่ง่ายมากเลยเห็นไหมครับ จากกระจังหน้ามันจะมีโหนกฝากระโปรงขึ้นมาอีกหนาเลยนี่ เท่เลยเหมือนดูแล้วหลังค่อมไงไม่รู้นะฮะ จัดทรงล้อแม็กก็สวย Big M Cab ครับ โอ้สภาพภายในก็ยังถือว่าดีสะอาดเจ้าของใช้รถรักษาเหมือนกันนะ คงไม่ได้เปลี่ยนรถกันบ่อยๆนะครับคงไม่ได้เปลี่ยนรถกันบ่อยๆนะโอ้ยนิสสันฝาแดงนี่คือขึ้นชื่อเรื่องความอึดครับ แล้วเป็นกระบะรุ่นแรกๆ ไม่กี่ตัวที่ไม่ต้องใช้สายพาน timing belt นะเขาใช้โซ่ขับเคลื่อน พวกพ่อค้าพวกขนส่งนี่จะชอบมากนะครับ แบกน้ำหนักได้เยอะ เครื่องไม่เกินกำลังใช้โซ่ไม่ขาดเครื่องไม่พังนะครับ โอ้รุ่นนี้ได้ พื้นปูกระบะแล้วด้วยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นี่สภาพนี้ รุ่นแคปกระจกมือหมุนนะฮะยังไม่ใช่กระจกไฟฟ้านี่ไงครับ เครื่องฝาแดงโอ้สภาพเครื่องสะอาดจัง สภาพเครื่องถือว่าสะอาดดูดีมากๆนะครับ <coughs> นี่ครับ รถบ้านน่าใช้งานเป็นประจำแล้วก็ดูแลรถรักษารถนะ รถเหมือนเพิ่งไปล้างมาด้วยแหละก็เลยดูงานกริบๆหน่อยนะครับ สีนี่คือไม่ถึงกับเนี้ยบมากนะครับ แต่ก็คิดว่าขับได้ไม่น่าเกลียดนะไม่ชอบก็ค่อยไปขัดเอานะฮะ เดี๋ยวไปดูราคากันครับ จะได้ประเมินดูว่าไอ้ Big M ฝาแดงตัวเนี้ยมันคุ้มค่าที่จะเป็นเจ้าของไหมนะ เดี๋ยว อ้าวราคาครับผม Big M ฝาแดงเล่มโอนภาษีพร้อมนะครับ ดูราคาครับ 85,000 บาท 85,000 บาทครับ Big M ฝาแดง 85,000 บาทคันนี้ ถูกใจใช่เลยคุ้มค่าทุกราคาไหมขนาดไหนก็ตัดสินใจและติดต่อไปเจอเจ้าของทดลองรถกันนะครับ แล้วขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ สุดท้ายกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เลยครับ รถดีๆมีมาเป็นประจำแน่นอน